สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ThainetD นะครับวันนี้ก็ยังอยู่ในเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องการรักษาความปลอดภัยของ Active Directory เหมือนเดิม นะครับเพียงแต่ว่า มันอาจจะดูเป็นเหมือนไม่ครบถ้วนนะครับถ้าเกิดเราไม่พูดถึงเครื่องมือ นะครับที่ใช้ในการโจมตีนะครับไหนๆเราจะคุยคุยกันเรื่องของการป้องกันฝั่ง Defensive แล้วเนี่ยนะครับเรามาคุยกันในเรื่องราวของ การโจมตีกันบ้างก็ดีนะครับถือเป็น recap นะครับทบทวนกันนิดๆหน่อยๆจุดประสงค์อย่างหนึ่งเลยนะครับจุดคือเรียกว่ายังไงดีเวลา attacker เนี่ยเขาจะเข้ามาโจมตีเราเนี่ย นะฮะอย่างหนึ่งก็คือเขาจะต้องหาทางเข้ามา ติดตั้งโปรแกรมหรือรันโปรแกรมให้ได้ใช่ไหมครับแล้วก็พอรันโปรแกรมได้ปุ๊บ เขาก็ต้องอยากได้สิทธิ์นะครับอย่างน้อยก็เป็น local admin นะครับพอได้มีสิทธิ์เป็น local admin เนี่ยนะครับมันก็จะเริ่มดึง ข้อมูลนะครับอย่างที่ในวิดีโอก่อนหน้านี้ นะครับโชว์ให้เห็นถึง hash นะครับของพวก เอ็น ที แอล เอ็ม เนี่ยที่มันถูก cache ไว้อยู่บนเครื่อง นะครับการจะเข้าถึงข้อมูลพวกนั้นเนี่ยนะครับเราก็ต้องหาทางให้ได้สิทธิ์เป็นเป็น local admin เข้ามา ทีนี้วิธีในการได้เป็น local admin เนี่ย มันมันก็ไม่ใช่ มันไม่มีอะไรที่เป็นเขาเรียกเป็น bullet proof นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถึงแม้ว่าเราจะทำการ patch ระบบตลอดนะครับถึงแม้ว่าเราจะมี ระบบ อี ดี อาร์ นะครับในการป้องกันนะครับ แม้แต่ถึงแม้เราใช้ระบบอย่าง แอนตี้ไวรัสต่างๆเนี่ยนะครับมันก็ยังมีโอกาสอยู่ นะครับอย่างเอาง่ายๆนะครับอย่างที่ผมโชว์เนี่ยนะครับเป็นบทความจากทาง Malwarebytes นะครับเขาพูดถึงเรื่อง ช่องโหว่ตัวหนึ่งนะครับ Print Nightmare นะครับซึ่งมันเป็น Nightmare จริงๆนะครับเป็นฝันร้ายเลย นะครับของคนที่ดูแลระบบ นะครับ แล้วก็มันใช้คำว่ายังไงดีมัน กระเด้งไปกระเด้งมานะครับตั้งนานเลยนะกว่ามันจะเริ่มอยู่ตัวนะถามตอนนี้ถามว่ามัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมก็ยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไอตัว แนวแนวคิดนะครับจะเห็นว่าแม้แต่ใน Malwarebytes เองเนี่ยนะครับเขาก็พูดถึงว่า ไอตัว Print Nightmare เนี่ยแน่นอนนะครับมันเป็น Zero Day นะครับมันเป็นช่องโหว่ที่มีการพบนะถ้าเกิดเคยเห็นนะครับผมก็เคยพูดถึงไว้ในหลายๆที่นะครับใน Facebook ThainetD หรืออะไรก็แล้วแต่ นะครับมันเป็นช่องโหว่ Zero Day นะครับที่มีการค้นพบ สุดท้ายก็คือมันมีสร้างความเสียหายได้พอสมควร นะครับหลังๆก็มีคนทำเครื่องมือเข้ามานะก็อย่างที่เรียนนะครับก็คืออย่างอย่างที่เรารู้กันมาแหละนะครับมีคนทำไอตัว พี โอ ซี นะที่เป็น Proof of Concept Code เนี่ย นะครับมาเยอะไปหมดนะครับไอช่องโหว่ตัวเนี้ยนะครับ ที่ที่ตอนเห็นครั้งแรกเนี่ยนะครับเราก็ Microsoft เขาบอกว่าโอเค เขารู้ปัญหาละนะครับตั้งแต่เดือนมิถุนายนนะครับที่เป็น ซี วี อี สองศูนย์สองหนึ่ง หนึ่งหกเจ็ดห้า อะไรเงี้ย นะครับซึ่งซึ่งตอนแรกเนี่ยมัน classify แค่เป็นลักษณะของ elevation of privilege นะก็คือเป็นไอเดียที่ผมเรียนนะครับก็คือบางทีสมมุติเราเป็นเราเป็น user ธรรมดา อพอเราเผลอไปรันโปรแกรมนะสิทธิ์ของ user คนนั้นก็จะเป็นแค่เราเราธรรมดา นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ส่วนใหญ่มันถึงมีเทคนิคเยอะมากนะถ้าเกิดเราติดตามข่าวนะอย่างใน ThainetD นี่ก็พูดถึงหลายเทคนิคใช่ไหมครับอย่าง <laughs> ที่ที่ตลกไม่นานมานี้เองก็คือเป็นแค่ ไอโปรแกรม driver นะครับโปรแกรมติดตั้งของตัวเมาส์เลเซอร์ นะที่พอคุณทำปุ๊บเนี่ยคุณก็สามารถ ยกสิทธิ์ตัวเองนะครับให้กลายเป็น System ได้อะไรอย่างนี้เป็นต้น นะครับมันมีหลายเทคนิคนะครับในการที่จะยกสิทธิ์ตัวเองขึ้นมานะ PrintNightmare นี่ก็เป็นเป็นหนึ่งในนั้น นะครับก็คือเป็นลักษณะของการที่เขาทำ พี โอ ซี code มาเนี่ยนะฮะแค่ถ้าเกิดสมมุติคุณแค่ ติดตั้งปรินเตอร์นะครับซึ่งจริงๆติดตั้งปรินเตอร์เนี่ยนะถ้าเกิดสังเกตหลายๆอย่าง เมื่อเทียบกับฝั่ง user ที่เป็นฝั่ง Mac แล้วกันนะบางทีเรารู้สึกว่าเราเสียปรินเตอร์เนี่ย เราไม่ต้องติดตั้งอะไรเลยนะฮะเราก็ใช้งานได้ ทางฝั่ง Microsoft ทางฝั่ง Windows เนี่ยเขาก็พยายามทำเหมือนกันนะครับพยายามทำให้การกระบวนการติดตั้งเครื่องพิมพ์เนี่ยมันอัตโนมัติมากขึ้น นะครับแล้วเขาก็ไปเจอว่าไอ้ตรงนี้แหละมันกลับกลายเป็นช่องโหว่นะครับที่ทำให้ คนเนี่ยสามารถยกสิทธิ์ตัวเองนะครับยกสิทธิ์ตัวเองขึ้นมาเป็น local admin ได้ นะครับเพราะฉะนั้น ในในแง่ของทีม Blue Team ในทีมฝั่งฝั่งป้องกันส่วนใหญ่เนี่ยนะครับเวลาเราดีไซน์ระบบป้องกันเนี่ย เราเราคงไม่สามารถขึ้นอยู่กับเทคโนโลยีเดียวนะครับโดยที่บอกว่าตัวนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ นะครับในเรื่องของการโจมตีเนี่ยนะครับมันเราเราจะมากันเป็น exploit กันเป็น พี โอ ซี code เป็นจุดๆคงไม่ได้หรอก นะครับเราเราต้องเผื่อไว้ในอย่างในเคสเนี่ยนะครับในเรื่องที่เขาคุยกันเรื่อง Print Nightmare เนี่ย ก็มีหลายรูปนะเอ้ยมีมีมีหลายหลาย topic ที่เขาคุยกันก็มีเรื่อยๆนะครับแม้แต่ในในแรกๆระบบที่บอกเป็น fully patch อะไรเงี้ยนะฮะก็ยังสามารถทำได้นะครับมันมีอะไรให้ให้เล่นเยอะมากนะครับที่ในในแง่ของฝั่งที่เขา research นะเราเรียกเป็นฝั่ง research แล้วกันนะครับฝั่งที่เขา research ดูช่องโหว่ดูวิธีโจมตีอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับมันก็มีทางให้เขาทำอะไรได้หลายอย่างเหมือนกัน เราเราต้องยอมยอมรับนะครับก่อนนะครับว่ามันไม่มีระบบไหนหรอกนะครับที่กันได้นะครับถึงแม้ว่าเราจะมีทั้ง อี ดี อาร์ นะครับเราจะบอกว่าเรามีการกันสิทธิ์ไว้นะครับไม่ให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถติดตั้งโปรแกรมได้ นะไม่สามารถติดตั้งอะไรได้เลยนะครับซึ่งล่าสุด Microsoft เขาก็บอกเหมือนกันใช่ไหมจะเห็นว่ากลไกตอนหลังเนี่ยนะครับอย่างหนึ่งที่จะมาป้องกันในเรื่องของ Print Nightmare เนี่ยก็คือมาควบคุมกระบวนการติดตั้ง device ต่างๆมากขึ้นนะยิ่งเดี๋ยวถ้าเกิดสมมติมี ยิ่งมีเรื่องไอ้ที่ติดตั้งเมาส์เข้าไปเนี่ยนะผมว่าขบวนการติดตั้งเนี่ยคงคงต้องถูกรีวิวนะครับถูกทบทวนแล้วก็ ทำอะไรหลาย ๆ อย่างมากขึ้น แน่นอน control ทุกอย่างมากเนี่ยนะก็เป็นงานของแอดมินหรือว่า Help Desk เนี่ยที่จะต้องไอต้องลำบากมากขึ้น นะครับที่เวลาสมมุติบางทีลูกค้าเอ่อ user เนี่ยนะครับผู้ใช้เนี่ยต้องการติดตั้งอะไรเนี่ยนะครับเราก็อาจจะต้องมีการเข้าไปทำอะไรเงี้ยมากขึ้นนะครับเพราะว่าเครื่องมือหลาย ๆ อย่างเนี่ยมันกลับถูกเอาไปใช้นะครับถูกเอาไปใช้เป็นในทางที่ไม่ดีเข้าไป นะไอตัวเนี้ยที่ผมโชว์โชว์ PrintNightmare ให้ดูเนี่ย ก็คือมันเป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับที่ที่เอ่อ user เนี่ยเขาสามารถเอ่อเอ่อ malware ดีกว่า malware ที่ติดอยู่บนเครื่อง user ที่ตอนแรกมีสิทธิ์เหมือน user ธรรมดาเนี่ย เขาก็สามารถยกสิทธิ์ขึ้นมาได้นะทีนี้กลับมาเรื่องของ Active Directory Security เหมือนกันนะครับ อของของเราอีกทีหนึ่ง ไอตัวเพจเนี่ยนะฮะ เอ ดี security dot org เนี่ยนะเป็นเป็นแหล่งข้อมูลหนึ่งแหละที่น่าสนใจ นะครับในนี้เนี่ยเขาก็มีหลายอย่างนะ Mimikatz เนี่ยนะครับก็เป็นตัวอย่างของโปรแกรม นะครับที่ถูกออกแบบมานะครับเพื่อมาโจมตี ใช้คำว่าโจมตีดีไหมก็คือโจมตีแล้วกัน แต่ <laughs> ก็คือโจมตีมันก็ได้หลายแบบใช่ไหมเป็นลักษณะของมาทำ pen test อะไรเงี้ยก็เป็นเครื่องมือที่น่าสนใจนะครับในการ กู้พวกข้อมูลต่างๆ ไม่ใช่กู้หรอกดึงข้อมูลต่างๆนะครับพวก cache ที่อยู่หลงหลงเหลืออยู่อะไรเงี้ยเพื่อเอามาใช้ในการ ทดสอบระบบหรือโจมตีในขั้นต่อไป แล้วก็ที่น่าสนใจก็คือคุณเบนจามินเนี่ยที่ทำไอ้เจ้า Mimikatz เนี่ยเขาก็ยัง active อยู่นะครับ active อยู่มีอะไรใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นคือ Mimikatz เนี่ยก็คือคงเป็นเครื่องมือ ด้านที่ยังไงกึ่งเปิดเผยอ่ะเป็นเครื่องมือเปิดเผยนะครับที่ที่ถูกเอาไปใช้ในทางไม่ดีด้วยนะครับถ้าเกิด ใครเห็นล่าสุดเนี่ยไอ้กลุ่ม malware Conti มั้งนะที่หลุดคู่มือออกมาเนี่ย นะเขาคู่มือปฏิบัติงานของแฮกเกอร์พนักงานแฮกเกอร์ของเขาเลยเนี่ยนะก็มี part หนึ่งนะครับที่เอา Mimikatz เนี่ยนะครับไปทำการ กู้ credential ไปพยายามขโมย credential จากเครื่องที่มันติดเข้าไปนะครับ คำถามก็คืออมันมันก็กลับไปตรงนี้มันก็ proof ได้แหละนะว่าขบวนการ ที่มีเนี่ยนะครับก็คือเขาก็มีมีวิธีในการยกสิทธิ์ตัวเองนะครับวิธีในการเอา Mimikatz มาใช้ได้หลายแบบ วันนี้ก็จะเป็นที่ผมตั้งใจเอามาให้ดูเนี่ยนะก็คืออยากจะให้เห็นว่ามันมีเทคนิคอะไรบ้าง นะครับแน่นอนถ้าเกิดอยู่ดีๆเครื่องเรามี Windows Defender นะครับคุณไปที่เพจ ดาวน์โหลด Mimikatz มาเนี่ยนะครับมันไม่ได้หรอกนะครับเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นโปรแกรมที่ well known มาก แอนตี้ไวรัสทุกตัวเนี่ยควรจะรู้จัก <laughs> คุณคุณไม่ควรจะดาวน์โหลดได้เลย หรือว่าพอคุณ execute เนี่ยมันควรจะถูกบล็อกอยู่แล้ว นะคือถ้าเกิดโดย basic ถ้ามันยังไม่ถูกบล็อกเนี่ยนะฮะอันนี้เป็นเรื่องที่เราต้องมา เรื่องที่ซีเรียสกว่าอีกนะแต่แน่นอนผมมั่นใจว่าทุกวันนี้ระบบส่วนใหญ่ที่มีนะครับเวลาถ้าเกิดโดนดาวน์โหลด Mimikatz หรือว่าลักษณะของการที่ execute มันเนี่ยมันควรจะโดนบล็อกแล้วล่ะ ในนี้เออในนี้เขาก็เตือนเหมือนกันนะ ตอนเอา Mimikatz มาเนี่ยดูดีๆนะนะมันมันก็มีตัวที่คือเนื่องจาก Mimikatz เนี่ยเป็นโปรเจกต์ที่ Open นะครับเพราะฉะนั้นก็คือมันก็ถูกเอาไปเอ่อ compile นะเอาไป recompile นะครับโดยทีมแฮกเกอร์นะซึ่งบางทีก็เราเราจะมั่นอาจจะอาจจะเป็นตัวที่ถูก add อะไรบางอย่างขึ้นมาก็ได้นะครับเพราะงั้นต้องต้องระวังถ้าเกิดใครอยากเอามาทีม Red Team อยากจะเอามาใช้ Red Team ผมไม่ค่อยเป็นห่วงหรอกนะครับเพราะว่า Red Team เนี่ยเขารู้อยู่แล้วแหละนะครับว่าเครื่องมือพวกนี้มันเอาจากที่ไหนหรือว่า compile เองอันไหนจะอันไหนจะปลอดภัยกว่า นะครับอันนี้คือ Mimikatz นะครับ Mimikatz เป็นเครื่องมือตัวหนึ่งนะฮะที่ที่เอามาทำนะครับพวกนี้ ทีนี้คำถามก็คือว่านะมันก็กลับมาที่ประเด็นนะอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นี่ว่าโดยไอเดียแล้วเนี่ยนะครับปกติโปรแกรมแอนตี้ไวรัสต่างๆเนี่ยมันควรจะรู้จัก Mimikatz อยู่แล้ว นะครับแต่แน่นอนนะ document นี่อาจจะเก่าไปหน่อยตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับแต่ก็คือคอนเซปต์เนี่ยก็คืออยากจะให้เห็นว่ามันมันเป็นไปได้นะครับมันมีความเป็นไปได้ นะครับอันนี้ก็เขาก็บอกว่าผมชอบคนนี้นะเขาเขียนน่ารักดีเหมือนกันนะ <laughs> Carrie Robert นะครับ refer ถึงลูกสาวเขาอะไรเงี้ย นะเขาบอกว่า จะ bypass antivirus ยังไงนะก็อย่างที่เขาบอกนะครับจริงๆเนี่ยนะครับไอตัว Mimikatz เนี่ยมันมีมันมันถูกเอามาเรียกใช้ได้หลายแบบมากๆนะครับไม่ใช่ว่าแค่คุณเอาโปรแกรมไปแปะแล้วเรียกโปรแกรมขึ้นมานั่นคือวิธีหนึ่งนะครับบางทีก็มีการเรียกผ่าน PowerShell นะอย่างในเคสเนี่ยนะครับเขาก็ใช้วิธีว่าใช้ PowerShell script เนี่ยนะครับมาเรียก Mimikatz นะแต่ก็อาจจะมีคนบอกว่าเดี๋ยวนี้ผมบล็อก PowerShell ไปแล้วนะก็แน่นอนมันก็มีอีกทางหลายอีกทางแหละนะที่จะ execute มันแต่นี่ลองให้ดูตัวอย่างหนึ่งนะครับก็คือว่า สมมุติว่าเรียก Mimikatz เนี่ยนะครับผ่าน PowerShell นะครับปกติ Windows Defender เนี่ยมันมันบล็อกได้อยู่แล้วล่ะนะครับหรือแม้แต่ไอตัว PowerShell script เองนะครับที่ใช้ในการเรียก Mimikatz เนี่ยถ้าลองเอาไปอัปโหลดบน Virus Total เนี่ยนะทุกคนก็รู้จักหมดอยู่แล้วนะอย่างที่ในสมัยเมื่อหลายปีที่แล้วเนี่ยเขาไป test ดูก็มีแอนตี้ไวรัสรู้จักเยอะมากนะครับเพราะว่าไอ้เครื่องมือพวกนี้อย่างที่ผมบอกมันค่อนข้าง open นะครับเพราะฉะนั้นมันมันก็ค่อนข้าง well known พอสมควรนะครับมันก็ ก็เลยมันก็ควรจะ detect ได้นะแต่เขาก็บอกว่าถ้าเกิดเขาลอง modify อะไรนิดหน่อยนะครับวิธีในการเรียกนะจะเห็นว่า detection ratio ratio เนี่ย drop ลงไปเยอะเลย จริงๆเนี่ยมันมันประเด็นที่ผมจะพูดถึงนี่คือว่าไอ้เทคนิคต่างๆพวกนี้สคริปต์ต่างๆพวกนี้นะครับมันมีทางในการ หลบเลี่ยงได้นะครับอยู่แล้วนะครับอย่างแค่เนี้ยเขา modify นิดหน่อยนะครับก็จะเห็นว่ามันกลายเป็น นะฮะมันจะ drop ลงไปละหรือเขา modify อะไรเพิ่มขึ้นนะครับเปลี่ยนวิธีการเรียกเนี่ยก็จะเห็นว่า ratio มันก็น้อยลงไปเรื่อยๆ ปกติแล้วเนี่ยนะครับ attacker เนี่ยเขาเขาไม่ทำอย่างนี้หรอก นะเขาเขาเขาไม่เอาไปอัปโหลดบน VirusTotal หรอก เพราะทันทีที่อย่างเคสเนี่ยถึงเขาอัปโหลดบน VirusTotal ปุ๊บนะฮะมันตอบมันตอบว่าได้สี่นะแต่แต่ VirusTotal รู้จักไปละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรับรองว่าเขาเขาจะไม่สามารถใช้เครื่องมือตัวนี้นะเอาไปใช้ได้นะแต่นี้ก็คือเป็นเป็นตัวหนึ่งที่ proof ได้เหมือนกันนะครับพอเขาทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับก็คือเทคนิคพวกนี้มันเป็นเทคนิคในการเเรียกโปรแกรมนะครับโดยโดยใช้แค่ command อะไรเปลี่ยนไปจากเดิมเท่านั้นเองนะจะเห็นว่าเขาก็สามารถหลบ detection ไปเรื่อยๆได้ นะทีนี้เขาก็ลองทำให้มันซับซ้อนสุดๆไปเลยนะครับใช้หลายเทคนิคเลยนะสุดท้ายมันก็ ไม่สามารถเรียกขึ้นมาได้เอ้ยไม่สามารถ detect ได้นะจะเห็นว่าตอนนี้ไอตัวตัวโค้ดในการ execute มันเนี่ยนะครับแล้วก็ไอเดียของของโค้ดตัวนี้นะครับสิ่งที่มันทำ นะครับก็คือมันใช้ลักษณะที่ว่ามันมันมันไม่ได้เอาไฟล์ Mimikatz มา write ลงจริงๆนะครับเพราะฉะนั้น antivirus เนี่ยที่มัน execute โดยการตรวจไฟล์ ไอ โอ เนี่ยมันจะไม่เจอนะครับแต่แน่นอนก่อนหน้านี้ Windows Defender หรือว่าอะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ยมันตรวจจากการ running process นะครับมันก็เลยเจอ แต่พอเขา modify พวกนี้เข้าไปนะครับด้วยวิธีเรียกหลาย ๆ อย่างเนี่ยจะเห็นว่าสุดท้ายเขาก็สามารถ run Mimikatz ได้อยู่ดี นะเพราะงั้นเราจะเห็นว่าจริง ๆ เนี่ยนะครับเทคนิคในการ bypass เนี่ยมันมีเยอะมาก นะครับมันเพราะงั้นคืออย่างอย่างตรงนี้มันก็เป็นการยืนยันอีกอย่างหนึ่งเหมือนกัน นี่ยังไม่ไม่รวมถึงในในเทคนิคหลายอย่างนะครับ ถ้าเกิดเราเคยได้ยินเนี่ย product หลายตัวเนี่ยมาแวร์หลายตัวเนี่ยสิ่งหนึ่งที่มันทำก็คือว่ามาถึงเนี่ยนะครับมันก็จะทำการ disable โปรแกรมตรวจสอบเลยนะครับ disable อี ดี อาร์ disable antivirus ไปเลยอะไรเงี้ยซึ่งก็แปลว่าเขาก็ ฟรีเลยนะครับที่จะทำอะไรก็ได้นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับจะเห็นว่าเราเรา modify นะครับวิธีการเรียกของมัน นะแล้วก็มีจริงๆมีหลายหลายอย่างนะครับ อย่างเนี้ยอันนี้ก็จะใหม่ขึ้นมาหน่อยนะครับปี สองพันสิบเก้า นะครับเขาก็พูดถึง นะครับวิธีการในการ หลบหลบเลี่ยงนะครับการที่คุณจะเรียก นะมันก็มีอีกหลายวิธีนะครับใช้ tools ที่เขามีอยู่นะครับพวก tools พวกนี้ก็มีแจกกันเยอะไปหมดนะครับใช้โปรแกรมชื่อพวก Powerline อะไรเงี้ยนะครับมาเรียกนะครับจะเห็นว่ามันมีเทคนิคเยอะมากนะครับในการที่จะหลบเลี่ยงนะมันมีวิธีการ ตรวจสอบ ไปถึงหนักกว่านั้นเนี่ยนะครับ Mimikatz เนี่ยนะครับ คือคุณสามารถทำเป็น custom library ของคุณได้เลย นะครับลองนึกถึงว่าบางทีเนี่ยส่วนใหญ่โปรแกรม antivirus เนี่ยนะครับไอแบบลักษณะที่เป็น ไอ โอ base เนี่ย มันก็จะมีการเช็ค pattern นะอย่างเช่นค่าพวก hash นะครับเช็คอะไรหลาย ๆ อย่างนะเช็คเช็ค pattern ใน library อะไรเงี้ย ทำไมคุณถ้าเกิดสมมติปกติเขาทำเนี่ยนะครับเขาจะใช้ attacker ใช้เนี่ยเขาบิวบิวเขาสร้างเป็น custom library ของเขาเลย นะครับเขาจะมีการมันมีเทคนิคพูดถึงในการสร้าง custom library เยอะมาก นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้อันนี้เป็นอันที่เขาเตือนนะครับในในเพจอันนี้เป็นอันที่เขาเตือนว่าให้บางทีตอนที่คุณไปเอาอะระวังนะนะครับให้ไปหาที่มันมั่นใจได้หน่อยนะครับเพราะฉะนั้นคือจริงๆเนี่ยมันมีเทคนิคในการ build นะครับ library อะไรของเขาเองขึ้นมานะครับจะเห็นว่าพอพอคุณหรือแม้แต่คุณอาจจะ compile นะฮะสร้างขึ้นมาใหม่เองเลยก็ได้ นะครับอันนี้ก็คือเป็นเป็นวิธีที่ ที่ที่หลบเลี่ยงได้อีกแบบหนึ่งนะครับ มันมีวิธีในการหลบเลี่ยงเยอะมากนะครับ เปลี่ยนพวก string ต่างๆนะครับ ขึ้นไปอะไรเงี้ยนะครับ เปลี่ยนเขาขอให้ค่า hash เปลี่ยนนะครับอ่ามันก็มีโอกาสที่จะหลบเลี่ยงการตรวจจับไปได้ได้พอสมควรละนะครับ แล้วก็มีอะไรอีกนะครับสุดท้ายนะฮะ Mimikatz เนี่ยอาจจะไม่จำเป็นก็ได้นะครับ เพราะว่าเรารู้ว่าจริงๆเนี่ยจุดประสงค์เราเนี่ยนะครับต้องการโจมตีนะครับโดยใช้เทคนิคอย่างเช่นตัวอย่างเช่น ดี ซี sync นะครับเพื่อจะ sync ข้อมูลบางอย่าง sync flag sync ค่าอะไรบางอย่างขึ้นมาเนี่ยเราเราไม่ต้องใช้ Mimikatz ก็ได้นะครับ มันก็มีหลายทางนะครับที่ใช้ นะครับเป็นอาจจะเป็น PowerShell นะฮะถ้าบอก block PowerShell แล้วมันก็มีทางอื่นอีกนะฮะที่จะใช้หาทางเอาสคริปต์มารันบนเครื่องเรานะครับด้วยสิทธิ์ที่เรามีอยู่ นะครับพวกนี้ก็เป็นเป็นขั้นตอนทั้งหมดนะครับที่จริงๆเนี่ยเราเรียกว่ายังไงดี มันเป็นเทคนิคนะครับเพราะฉะนั้นคือมันมันก็ถึงถึงหลายๆอย่างเนี่ยมันถึงมีความเสี่ยงนะครับบางที เราพูดถึง kill chain เนี่ยนะครับเวลา attack kill chain เนี่ย นะครับมันจะมีstep step หลาย ๆ อย่างใช่ไหมเราเมื่อก่อนเนี่ยเราคิดว่าเรา break kill chain ได้ นะครับแน่นอนถ้าเรา break kill chain ได้จริง ๆ เนี่ยนะครับขบวนการโจมตีเนี่ยมันก็จะไม่เกิดขึ้น หรือมันอาจจะแค่delay ไปนะครับยิ่งสมัยนี้ทุกวันนี้นะครับ attacker เนี่ยเขาเป็นลักษณะของเป็น human operate นะครับบางทีพอสมมุติเราไป break kill chain เขาเขารู้ว่าไม่ได้นะครับเขาก็อาจจะหาหาทางไปแล้วก็ทำมาแล้วกลับมาใหม่อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับมันมีเทคนิคเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นทุกวันนี้มันก็เลยกลายเป็นเหมือนว่าเราต้องมองทั้ง chain ให้หมดนะครับแล้วเราก็ลองมาลองดูซิว่าในจุดต่างๆเนี่ยนะครับเรามีอะไรบ้าง ระบบ monitoring เนี่ยถึงสำคัญใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นคือสมมติอย่างในเคสที่สมมติเรามี อี ดี อาร์ เรามี antivirus อยู่นะฮะถ้าเกิดอยู่ดีๆระบบพวกนี้มันถูก disable ไป นะครับเราต้องรู้เราต้องมีระบบ alert นะฮะเราต้องมี SOC เราต้องมีระบบ SIEM ที่รับข้อมูลพวกนี้ อย่างน้อยเราก็จะเห็นว่าให้มันเป็นพฤติกรรมประหลาดๆหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือว่าถ้าเกิดสมมติเขาเข้ามาได้เขา exploit ได้เขาไป modify ค่าบน เอ ดี อะไรเงี้ยนะครับเราถึงควรจะต้องมีระบบนะครับที่มา monitor ดูนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นมาบ้างนะครับ ก็ โดยรวมวันนี้ก็คือเป็นเป็นบทเสริมแล้วกันนะครับบทเสริมที่มาให้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นนะครับว่าในแนวคิดของเราเนี่ยนะครับที่ถ้าเกิดเราจะป้องกันในเรื่องของ เอ่อ เอ ดี จริงๆ เรื่องนี้ apply ได้หลายอย่างนะครับเพราะจริงๆจุดประสงค์แฮกเกอร์หลายหลายครั้งเนี่ยมันบางบางบางคนอาจจะไม่ได้มุ่งเป้าที่ เอ ดี ก็ได้นะครับอาจจะต้องการเข้ามาเพื่อ encrypt ไฟล์นะครับหรือโจมตีผ่านระบบ file sharing อะไรต่างนี้ธรรมดาอาจจะเป็นไปได้ นะครับเพราะฉะนั้นคือแต่คอนเซปต์เขาก็จะเหมือนกันมาถึงเขาก็ต้องพยายามยกสิทธิ์ตัวเองนะครับมาถึงเขาก็พยายาม เเข้าถึง resource ต่างๆนะซึ่งซึ่งนั่นก็คือสาเหตุที่ว่าทำไมเขาถึงอยากไป เอ ดี นะครับเพราะการที่คุณได้ไป เอ ดี นะครับคุณสามารถสร้าง user ขึ้นมาที่มีสิทธิ์ไปไหนก็ได้เนี่ยนะครับหรือคุณมีการยกสิทธิ์ให้คุณ มากขึ้นนะครับ คุณก็สามารถทำอะไรได้หลายอย่างนะครับ โอเคครับ ก็วันนี้ก็คงมีประมาณเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดใครมีคำถามหรือสนใจอะไรนะครับ ก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวตอนต่อไปเนี่ยเดี๋ยวจะมา demo ให้ดูนะครับ ในแง่ของ solution ที่มาโฟกัสนะฮะในแง่ของเรื่องของการการเฝ้าเฝ้าระวังนะครับ การมอนิเตอร์ระบบของ Active Directory เนี่ยนะครับ มันมันทำงานยังไงได้บ้างนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ